สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยรถไถซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู ยันม่า51นะครับ ไถแปลงนี้นะครับ นี่ผมเพิ่งดันเสร็จนะครับ จากคลิปก่อนนะครับ ผมจะทำคลิปยันม่าไถนะครับ มาดูผานCMT นะครับ ว่าจะไถ ปีไหมเข้าไหมนะครับ ยังไง ผานนี้ผมใช้มาจะ3 ปีแล้วครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ใบมีดเปลี่ยนคัดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับมา เราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวคูโบต้าจอดตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมไถแปลงนี้เสร็จจะไปหากินข้าวก่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับมาชมกันต่อครับ ยันมาใช้ผาน CMT นะครับ จะเป๋หรือไม่เป๋มาดูกันครับ ถือว่าไถ ดีนะครับนี่ เป๋ก็นิดนึงนะครับ บางคนก็บอกบางคนก็ดูว่าอาจจะ ไถไม่เป๋นะครับนี่ แต่จริงๆก็นิดนึงนะครับนี่ถือว่าโอเคนะครับ เอา
ไถเข่าดีขนาดเนาะ
<laughs>
พอดีฝนตก
ครับพอดีครับ
เออ
<laughs>
บอกกับอีกอย่างหนึ่งมันซุ่มอยู่แล้ว
ครับแม่นๆครับ
หน้าหญ้ามันปกไว้อะนะ
มันหญ้าปกไว้นะครับ
หญ้าปกไว้มันบ่แห้ง มันก็เลยซุ่ม โอ้ เกลือไก่กับ ซื้อแต่เข่าเกลือไก่บ่ไหวเว้ย
<laughs> ครับ
เบิ้งว่ะ
เฮ็ดนาลองเบิ่งนะ
เออว่าน เฮ็ดเข่าพอได้เกลือไก่มัน
ครับ
คนถ้าคนอยู่นี่ปลูกผักกันเหลือเฟือนี่
ครับ
น้ำก็อยู่สระก็มีแม่นบ่
งามคือกันเด้อครับเขามีอันฝุ่นมีหยังมาใส่นี่
ฮะ เออเอาอัน
ปลูกผักปลูกหญ้า
คะน้าน่ะนะ
ครับ
ผักคะน้าปลูก
เออ
พวกผัก
คันได้น้ำนี่เอ็ดผมว่าเอ็ดได้ปังเซอร์ช่วงละคักอยู่ครับ
แต่ที่เฮ็ดนาปังกันละอนาคต
ครับ
เฮ็ดนาปังเลยแล้ว
<laughs>
น้ำมันตลอดได้นี่
คันได้น้ำมันคืออยู่นะครับ
ตอนนั้นเขาสินั่นอีกเขาก็ไถอีกเทื่อนึงเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ไถแล้วก็จังปั่น
อืม
มันตากแดดพักไว้ก่อน คือว่ามาปั่นเลยบ่
อ๋อมันต้องมันมังๆกว่านี้กันครับนี่
บ่ย้ำมันบ่ย้ำเขาย้ำเขาสิเฮ็ดนั่นนะ
ก็ไม่เป๋นะครับนี่ต้องไถดีอยู่ครับ อ่า โอเคอยู่นะผมว่า แล้วแต่สภาพดินครับ อาจแข็งก็อาจมีเป๋บ้างนะครับ เออ <laughs> เดี๋ยวก็อาทิตย์ไว้ผมว่า พอได้เข้าได้น้ำกินนะ เอาละครับวันนี้ จะมาพักกินข้าวกันนะครับ จะเอารถมาจอด เรียงกันตรงนี้นะครับ จะกินข้าวตรงนี้นะครับนี่โอ้โหกลางสระนะครับชิลมากครับนี่ <laughs>
โอเคครับพักกินข้าวกันก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ มีที่กินข้าวอย่างดีแล้วครับนี่กลางสระน้ำเลย ได้วิวเลยครับ นี่ สระปลาเลยครับนี่ บ่อน้ำเลย โอเคครับเดี๋ยวพักกินข้าวก่อน เจอล้างมือวะ นี่ครับกินข้าวก่อนครับผมแน่วิวดีเลยครับนี่ นี่ครับกับข้าว <laughs> กับข้าวนะครับ มีต้มไก่นะครับ ตำถั่ว ทอดไข่นะครับอันนี้อะไร ช้อนนะครับ มาครับกินข้าวกินข้าวครับผม นี่ครับบรรยากาศดีๆแล้วครับนี่ บรรยากาศได้เลยครับผม โอ้ล้างไก่แท้ นี่ครับ วิวสวยครับผม โอเคนะครับ ยันม่านะครับไถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป๋ไม่เป๋ยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืม สั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ